สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC กันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ adminball อีกครั้งแล้วเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง 5 สิ่งที่ควรรู้สำหรับเจ้าตัว Asus K550IU ตัวนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 เจ้าเครื่อง Asus K550IU ตัวนี้นะครับ เป็น notebook ตัวแรกที่ใช้การ์ดจอเป็น RX 460 ตัวเดียวกับเดสก์ท็อปเลย ซึ่งความแรงนะครับ พอๆกับ GTX 1050 แถมมีราคาที่ถูกกว่าพอสมควรเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 2 นะครับ วิธีการลง driver ของเจ้าตัว RX 460 ตัวนี้นะ วิธีการลงก็ง่ายๆครับ เข้า Google นะ แล้วพิมพ์คำว่า AMD Driver นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกไปเลยนะ เข้าไปเลยครับ supportamd.com นะ ดูชื่อหัวข้อเว็บ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนมาด้านล่าง หาตัว Radeon RX 460 Series นะครับ ถ้าเพื่อนใช้ Windows ตัวไหนอยู่ก็ตามนั้นนะครับ เราใช้ Windows 10 อยู่นะ ก็เข้าไปเลยครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ให้ใช้ดาวน์โหลดตัวนี้นะ ดาวน์โหลดตัว 17.4.4 นะครับ ตัวนี้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็กด save ครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งไปเลยนะง่ายๆครับ กดนิ่งๆๆอย่างเดียวไม่มีอะไรแยกยากเฮ้ยไม่มีอะไรยากแยก เฮ้ยไม่มีอะไรยากนะครับ แต่เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วไปดูนะครับจะเป็นยังไง ครับสำหรับใครที่ลง driver เสร็จแล้วนะ หรือมี driver ตัวเก่าอยู่แล้ว ก็สามารถทำการเช็คได้นะครับว่าเราใช้ driver ตัวไหนอยู่โดยการคลิกขวาที่หน้าจอครับ เข้า AMD Radeon Setting ตัวนี้เลยปุ๊บ แล้วดูตรงด้านหัวข้ออัปเดตนะครับ เข้าไปเลย อันนี้ที่ adminball ดาวน์โหลดมานะก็เป็นเวอร์ชัน 17.4.4 แล้วนะครับเวอร์ชันล่าสุดเลย ส่วนหากเพื่อนๆที่เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ก็สามารถทำการตรวจสอบอัปเดต ก็สามารถอัปเดตเป็นรุ่นใหม่ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับการดาวน์โหลด driver และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอย่าลืมโหลดเจ้าตัวโปรแกรม CC Cleaner มาด้วยนะ ด้วยวิธีการนี่นะครับ เข้า Google พิมพ์คำว่า CC Cleaner ครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะ ดาวน์โหลดมันมาติดตั้งนะ เพื่อทำการ clear registry นะครับ เราใช้ตัวฟรีก็พอครับ ไม่ต้องใช้ตัว Pro กดดาวน์โหลดเลยครับ แป๊บเดียวครับ โปรแกรมไม่กี่เมกเองนะ กดดาวน์โหลด now อีกที ทำไมไม่เด้งก็กดตรงนี้อีกทีนะ เด้งยังเด้งยังเด้งมาแล้วครับก็กด save ไป โปรแกรมแค่ 9 เมกเองนะครับนี้เราเคยดาวน์โหลดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธีการ clear registry จะเป็นยังไง ไปเลยครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้โปรแกรม CC Cleaner นี้นะ เป็นตัว C ก็รูปไม้กวาดเนี่ยครับ ก็เข้าไปเลย ซึ่งเป็นวิธีเนี้ย adminball ได้ค้นพบเมื่อเราเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ frame rate มันตกนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ลองดูหายเฉยครับ เนี่ยครับ เข้า Registry ด้านซ้ายมือนะครับ Scan for issue เนี่ยครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับให้ clear registry พวกนี้นะ ให้มันแบบกลายเป็นค่าปกติเหมือนเดิมนะครับ พอมาสแกนสแกนเสร็จปุ๊บ กด fix selected issue เนี่ยครับ แล้วกด no นะครับ กด no นะ แล้วกด fix all นะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง แล้วก็ทำการ restart เครื่อง 1 ทีนะครับ เพื่อให้เครื่องมันได้ reboot ใหม่ให้มัน fresh นั่นเอง ข้อที่ 3 นะครับสำหรับเจ้าตัว Asus K550IU ตัวนี้นะ มันแถมบัตรนี้มาด้วยนะครับ Redeem Game Civilization 6 นะครับ ถ้าร้านไหนไม่ได้ให้มาแสดงว่าคุณโดนงุบงิบแล้วแน่นอนนะครับ วิธีการ Redeem เกมก็คือง่ายๆครับ นี่นะ เข้าตามเว็บไซต์ทางด้านหลังของบัตรนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูเลยครับ Redeem เกมยังไง ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับวิธี Redeem เกมเนาะเข้าไปที่ stacking.amd4u.com นะครับ /gamepromo นะ ซึ่งสามารถดูชื่อเว็บไซต์ได้ที่ด้านหลังคูปองเลยนะครับอันนี้เราอยู่หน้าเว็บละเราอยู่หน้าเว็บของ AMD แล้วนะครับ Click here to get your free game นะครับมันจะโผล่มาหน้านี้เนาะ ในหน้า Sign in ก็เลือกวิธีการ Sign in อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ พอ Sign in ไปแล้วปุ๊บ มันจะส่งเมลเข้าไปที่อีเมลเรานะครับ คลิกที่เมลที่มันส่งมาปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้านี้เลยครับ แล้วกด AMD Product Verification นะครับ ซึ่งให้พี่บอลได้ redeem เกมไปแล้วเนาะมันจะขึ้นหน้านี้มาเลยครับ จะมีโค้ด Steam ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้สามารถก๊อปไปวางได้ ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลายเกมนะครับ แต่ว่าเกม Civilization 6 เนี่ยดูจะคุ้มค่าที่สุดแล้ว ข้อที่ 4 นะครับ วิธีการอัปเกรดเครื่องของเจ้าตัว Asus เครื่องนี้นะครับทำได้ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่คุณมีไขควงแฉกนะ วิธีการอัปเกรดเครื่องนะ สามารถอัพอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ถอดน็อตซ้ายขวาของตัวเครื่อง 2 ตัวนี้ออกนะ อันนี้เราถอดไปละ ดันฝาเนี่ยครับเข้าหาตัว adminball นั้นดันออกมาครับ นี่ปุ๊บ นะครับก็จะเห็นข้างในแล้ว สามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนี่นะครับ ตัวนี้สามารถใส่แรมได้อีก 1 แถวนะ แนะนำว่าให้ใส่เป็น8 GB DDR4 นะครับ เพราะในตัวมีแรม on board อยู่แล้วขนาด8 GB นั่นเอง ส่วนเจ้าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับก็สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วไปใส่ SSD ได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่มีความรู้หน่อยนะครับ ก็สามารถอัปเกรดแบบ Advanced Advanced นะโดยวิธีการยังไงครับโดยวิธีการถอดเจ้าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ออกนะ ไปใส่ตรง Drive DVD นะครับ ก็คือถอด Drive DVD ออกไปเลยครับ เพราะไม่ได้ใช้ละเอาตัวนี้ไปใส่ bay แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา SSD ที่ซื้อมาใหม่มาใส่ตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองทำให้เครื่องเรามีฮาร์ดดิสก์2ลูกนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ เราไปดูประสิทธิภาพของการเล่นเกมของเจ้าตัว Asus เครื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราได้เคยรีวิวไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะ ซึ่งมีปัญหาเรื่อง driver ต่างๆ มากมายเลย ไปดูกันครับว่า 1 เดือนผ่านไปละจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ครับ ไปดูเกมแรกกันเลยครับกับเกม Grand Theft Auto V นะ ซึ่งในตอนแรกที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ adminball จำได้ว่า frame rate ประมาณ 20 ปลายๆนะถึง 30 ต้นๆนะครับ มาถึงคราวนี้จะดูครับว่า frame rate เท่าไหร่ สังเกตที่มุมบนซ้ายนะว่า frame rate เป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ประมาณ 30 ถึง 40 เลยนะครับ ดูการตั้งค่าก่อนครับ การตั้งค่าของเกมนี้นะ ในส่วนของกราฟิกนะครับ นี่เลยครับ มันจะมองเห็นการ์ดจอแค่1 กิกนะ ซึ่งแต่ก่อนถ้าจะไม่ผิดมันจะใช้ทะลุไป แต่ตอนนี้มันใช้ได้ไม่ทะลุละ นี่นะเป็น normal มี high บ้างผสมกันไปครับ มี high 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 ด้วยนะเดี๋ยวลองไปเล่นดูขับรถในเมืองนะครับ ไปเลยครับ พูดเลยครับว่ามันลื่นกว่าที่ adminball เล่นเมื่อเดือนก่อนเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็ ดูเมืองนะครับ สภาพเมืองนี้ไม่ต้องออกไปปรับ set high priority แล้วนะครับ เมืองแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้ว ไม่มีปัญหาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ frame rate นี้แตะ 40 แล้วนะครับ ถึง 40 เลยทีเดียว นะ อาจจะมีตกมานิดๆหน่อยๆครับ แต่สัมผัสได้เลยว่าลื่นกว่า ชนกันไปเลยครับปึ๊ส ถือว่า notebook ในราคา 22,900 บาทเล่น GTA V ได้นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ตัว RX 460 นี้ก็ถือว่าดีจริงๆนะ ไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปไปที่เกม Overwatch กันต่อเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ในหน้า Option เนาะเนี่ยครับ เราปรับเป็นแบบ Epic นะครับ สุดทุกอย่างเลย ไปดูเลยครับว่าจะลื่นหรือไม่ครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 กลางๆนะ 34 35 ครับ ลื่นๆครับ ถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็ลดลงมาหน่อยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง Epic นะ แต่ตอนนี้ลื่นแล้วครับสำหรับตัว Driver 17.4.4 นะ ถือว่าเล่นได้ลื่นๆเลยทีเดียวครับสำหรับตัว Overwatch นะ มาแล้วครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ลื่นๆครับ frame rate นี้ไม่มีต่ำกว่า 30 ครับ ปรับแบบ Epic นะเนี่ย Driver ตัวใหม่นี้ถือว่าใช้ได้นะครับ และอย่าลืมใช้โปรแกรม CC Cleaner ในการ Registry ด้วยนะครับ นี่เลยลื่นๆครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ จากตอนแรกที่แบบมีการกระตุกและมีปัญหาพอสมควรนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Overwatch ครับ ถือว่าเล่นได้ ลื่นๆ และสำหรับ driver ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ครับมาต่อที่เกม Battlefield 1 กันเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วนะ เราเล่นเกม Battlefield 1 ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว driver ยังไม่รองรับนั่นเองนะ ตอนนี้เราอัปเดต driver ไปละมาดูครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ frame rate ประมาณ 40 เลยนะ ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะ แต่ 50 ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าของเราก่อนนะครับ หน้า Option Video Advanced ครับ เป็นแบบ Medium โอ้โห 40 ขึ้นไปถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวลองเอาปรับเป็น High ดูนะ ลองดู ระดับ High Frame Rate ก็ยัง 40 ขึ้นไปนะครับ โอ้โห น่าประทับใจมากครับสำหรับตัว RX 460 กับ Driver ตัวใหม่ เล่น Battlefield 1 ระดับ High ได้ลื่นๆนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นะ เนี่ยครับ ยิงทำลายกังหันครับ นี่ปรับกราฟิกแบบระดับ High นะ frame rate ที่ประมาณ 30 34 33 นะครับ เดี๋ยวผมขอลองเข้าหมู่บ้านดูก่อนครับ ให้ศัตรูเยอะๆ อยากรู้ว่าเป็นยังไง นะขอลองเข้าหมู่บ้านดูก่อนดูว่า frame rate จะ drop ไหมเอ่ย frame rate อยู่ที่ประมาณ 24 แล้วนะ เมื่อเราเข้าหมู่บ้านไปนะครับ frame rate drop ลงมาแล้วครับ นะถ้าเล่นจริงๆ แนะนำว่าปรับแค่ medium ก็พอนะ ปรับระดับ high อาจจะดูกระตุกกระตุกไปบ้างนะครับ เมื่อศัตรูเยอะๆนะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆแล้วครับสำหรับตัวการ์ดจอ RX 460 กับ Driver 17.4.4 นั่นเอง ก่อนที่จะไปดูสรุปนะครับ ไปดูอุณหภูมิของเจ้าเครื่องนี้กันก่อนเลยครับ โอ้โห เป็นที่น่าประทับใจมากเลยนะครับ ด้วยอุณหภูมิเพียงแค่ 61 องศาเท่านั้นเองนะ สูงสุดตั้งแต่ที่เราเล่นเกมหนักๆไป 3 เกมนะครับ ถือว่าผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าอุณหภูมิมัน 61 องศาเองนะ บานนี้แล้วกันครับ สรุปนะครับสำหรับเจ้าตัว Asus K550IU ตัวนี้นะ หลังจากที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว พอมาเดือนพฤษภาคมเดือนนี้นะ ได้มีการพัฒนา driver แล้วก็การอัปเดตต่างๆ มากมาย จนเป็นรุ่น 17.4.4 นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆละก็ยังไม่เต็มประสิทธิภาพมากนักนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Grand Theft Auto V GTA 5 เนี่ย มันยังมองเห็นการ์ดจอแค่1กิกเท่านั้นเอง และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมใช้โปรแกรม CC Cleaner ในการ Registry ค่าต่างๆ ให้เป็นปกติด้วยนะ เพราะว่าเหมือนจะมีบั๊กอยู่นิดหน่อยสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นั่นเอง ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน NotebookSPEC กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ เวลาทีมงานได้อัปเดตอะไรมากมายนะครับสำหรับวันนี้adminball ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
This is our identity.